เมื่อตะกี้เธอบอกว่าให้ฉันกำจัดสัตว์เพื่อเธออย่างนั้นสินะฮึม
พวกมันทั้งน่ากลัวและก็น่ารังเกียจด้วยอุยตายพวกเราจะทำอย่างนี้กันหลังจากกำจัดราชาปีศาจแล้วนะคะหรือตอนอยู่ด้วยกัน2
กอดหน่อย
ต่อ 2นะคะ <laughs> คุณผู้กล้าค่ะ
กูตายไหมเนี่ย
ไอ้ยังละเนี่ย
สบาย
โอ้โหสีขาว
คิดว่าเป็นเจ้าหญิงแล้วเปรี้ยวมากเหรอ
ไอ้นั่น
อ๋อคุณคือผู้กล้าอย่างนั้นเหรอคะ
ข้าคือหน้ากากสัตว์อะไรกันเนี่ยอัญเชิญผู้กล้าล้มเหลวเหรอ
อัญเชิญอะไรมาวะเนี่ย
ไหนอัญเชิญเห็นไตคาเมนมาได้
มีแต่กางเกงใน
เสื้อไม่ใส่ใส่แต่กางเกงในนี่ไม่ใช่สนามแข่งสักหน่อย แล้วฉันอยู่ที่ไหนกันล่ะ
ได้โปรดกำจัดพวกปีศาจที่อยู่บนผืนดินของพวกเราทีรวมถึงราชาปีศาจด้วยนะคะนะ ได้โปรดแต่ค่ะท่านผู้กล้าฉันไม่สนหรอกว่าคุณจะเป็นใครอะนะคะถ้าคุณตอบรับการเรียกของพวกเราคุณก็คือผู้กล้าของพวกเรานะคะนะคะ
เกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ยลูกไม้ของบิ๊กไซโตอย่างนั้นเหรอไม่สิพวกปีศาจอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วค่ะพวกสัตว์ที่น่ากลัวที่เรียกว่าสัตว์ประหลาดนะคะกำจัดพวกมันให้หมดทั่วทั้งแผ่นดินทีนะคะโอ้คุณผู้กล้าค่ะ
ดูเหมือนว่าฉันจะได้ยินเรื่องที่เธอพูดเข้าแล้วเลยนะอ่ะลงไปก่อนลงเมื่อตะกี้เธอบอกว่าให้ฉันกำจัดสัตว์เพื่อเธออย่างนั้นสินะฮึม
ค่ะพวกมันทั้งน่ากลัวและก็น่ารังเกียจด้วยอุยตายอ๋อคือว่าคุณผู้กล้าค่ะพวกเราจะทำอย่างนี้กันหลังจากกำจัดราชาปีศาจแล้วนะคะหรือตอนอยู่ด้วยกัน2
กอดหน่อย ไม่ไหวแล้ว
ต่อ 2นะคะ <laughs> คุณผู้กล้าค่ะคือว่าคุณผู้กล้าค่ะ
กูตายไหมเนี่ย
ไอ้ยังละเนี่ย
คุณแม่
โอ้โหสีขาว
คิดว่าเป็นเจ้าหญิงแล้วเปรี้ยวมากเหรอ
ไอ้นั่น
สีขาวซะด้วย
ค่ะเซนเซอร์ค่ะขอเซนเซอร์ค่ะ
โอ้ my god ไม่นะ
เฮ้ยข้าแพ้ประเสริฐของหญิงกำลังโชว์เดย์อยู่ด้วยใครก็ได้ไปลองทีเด้
กล้าฆ่าหนูทำไม คอหักแล้วมั้งเนี่ยช่วยด้วยค่ะ
กำจัดสัตว์อย่างนั้นเหรอเนี่ยแต่คนรักสัตว์ที่ไหลเวียนอยู่ในตัวฉันน่ะบังคับให้ฉันใช้ท่าเยอรมันซุปเปกใส่อย่างนั้นสินะเนี่ย
นี่ไอ้สารขันนี่
ช้าก่อนครับท่านผู้กล้าเข้าใจว่าท่านโมโหพระถูกอัญเชิญมาอย่างนี้นะครับแต่ท่านจะทำอย่างนี้กับองค์หญิงบ่ได้นะครับฉันไม่รู้พวกนายพูดเกี่ยวอะไรกับการอัญเชิญผู้กล้าไร้สาระแบบนี้หรอกอาจี
เซนเซอร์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 
แต่ว่า บางทีฉันก็อาจจะทำเกินไปก็ได้นะเนี่ยนึกออกแล้ววิชา ลีลาไว้ก่อน
ฮะทำอะไร
ภาพวาดตอนมวยปล้ำกับนักอัญเชิญ